โอ้ นักเตะเหมือนจะไม่จริงใจลูกากูเหมือนจะไม่มีความเป็นมืออาชีพเลยนะครับ ตอนนี้โอ้โห ทำให้อินเตอร์เนี่ยผิดหวังอย่างมากไม่เล่นด้วยแล้วครับ อินเตอร์มิลานถอนสมอไม่เซ็นสัญญาบิ๊กตู้ลูกากูและจะหันไปหาคนอื่นแทนนะครับไม่เอาแล้ว อันนี้เป็นรายงานข่าวสดๆร้อนๆเลยจากจาลูก้าดิมาซิโอนักข่าวคนดังครับ รวมไปถึงสื่ออย่าง Sky Sport อิตาเลียเนี่ยบอกเลยว่าอินเตอร์มิลานงูใหญ่เนี่ยตัดสินใจถอนสมอจากการไล่ล่าตัวบิ๊กตู้ลูกากูเป็นที่เรียบร้อยครับ กลายเป็นการเปิดทางให้กับม้าลายยูเวนตุสที่สนใจในตัวลูกากูแทน รายงานบอกว่าอินเตอร์ได้ล้มเลิกแผนจะเซ็นสัญญากับลูกากูเลย และจะหันไปหาเป้าหมายอื่นแทนครับไม่เอาแล้วถ้าทำตัวแบบนี้อยู่ อินเตอร์เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยหาข้อตกลงกับเชลซีในการเซ็นสัญญากับลูกากูได้แล้ว ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโรมี add-on อีก ห้า ล้านยูโรครับ แต่อินเตอร์มิลานกลับติดต่อหาลูกากูไม่ได้ เพื่อจะขอคำยืนยันครั้งสุดท้ายนะครับ ในข่าวก็บอกว่าทั้งสองสโมสรพยายามจะติดต่อหาลูกากูแล้วก็เอเย่นรวมไปถึงตัวแทนของเขานะครับ แต่ติดต่อไม่ได้เลยแทบจะตลอดทั้งวันศุกร์ สัปดาห์นี้ก็เพิ่งมีรายงานบอกว่ายูเวนตุสพยายามยื่นข้อเสนอแข่งนะ ซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร มี add-on อีก สองจุดห้า ล้านยูโรครับ แล้วพอไม่มีเสียงตอบกลับมาจากลูกากูก็ส่งผลให้ทางฝั่งอินเตอร์ครับเกิดความไม่พอใจกับวิธีการพูดคุยของเขาและหันกลับไปพิจารณาทางเลือกที่มีอยู่ เพราะว่าลูกากูไม่มีความเป็นมืออาชีพนะครับ ล่าสุดอินเตอร์มิลานไม่งอครับแจ้งให้เชลซีรู้เลยว่าพวกเขาจะขอถอนตัวจากการเซ็นสัญญากับลูกากูกลายเป็นการเปิดทางให้กับยูเวนตุสแทนเลย รายงานก็บอกว่าอินเตอร์ได้แจ้งให้กับลูกากูรู้แล้วว่าจะไม่เอาแล้วด้วยนะครับอืมไม่เอาครับไม่มีความเป็นมืออาชีพ ติดต่อหาแล้วไม่ติดต่อกลับมาโอ้โหลูกากูทำแบบนั้นได้ยังไงนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับพฤติกรรมของบิ๊กตู้ลูกากู ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม